สบายดี สบายดีพี่น้อง พากันขึ้นพักเที่ยง ยายอ้วนกำลังแกงไก่ต้มไก่พี่น้อง สู่คนมาดำนากิน สบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อ บรรยากาศเถียงนาบ่าวแพงมื้อนี้ ยายอ้วนแกงไก่ใส่ผักหวาน ใส่เอามาเบิ่งดู โอ้ ยายอ้วนกำลังเฮ็ดหยัง น้องเด่น เด่น อย่าลิ้น อย่าลิ้น มือเปื้อน บ่หลกกล้าบ่มื้อนี้ 3 ปีพู้น ทางนั้นกินอย่างเดียว วันใหม่ หาเลาะกินอย่างเดียว ใส่หมากฟักบ่แม่ หมากหยังอันนี้
หมากน้ำ บ่ได้ใส่นะ หมากน้ำ
แกงหรือต้ม
แกง แกง
ยายอ้วนแกงไก่พู้นพี่น้อง ควันทวนทวนทวนอยู่พู้น แกงไก่สู่คนมาดำนากิน
มาเบิ่งหม้อแกงไก่ตรงนี้ กิน
ไปกินหมากบ้วง ฝนตกฮำเด้อ วันใหม่เจ็บท้องเด้อ โอ้ โอ้ ตะ มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินแต่ไก่อย่างเดียวพี่น้อง
ต้มไก่ แกงไก่ ไก่ธรรมชาติพี่น้อง ไก่เลี้ยง ไก่บ้าน
สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ เนาะ กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่
แกงไก่พี่น้อง แกงไก่ โอ้ย แบตบ่าวแพงก็อยากเบิด ไปสากแบตปาไว้ก่อนพี่น้อง หลังจากกินข้าวแล้วพี่น้อง กิน
ส้ม ล้างปากพี่น้อง ข้าว
ป๊อด หมากข้อ
กินอาหารคาวแล้วก็ตบด้วยอาหารเปรี้ยวพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สนุกมันแฮงกะเฮ็ดคัก ปอกใส่ถ้วยพู้น ใช่
ซั่ว
ป๊อด ตัวซั่วเอาเพิ่น
ซั่วไปบ่ใส่อันข้าวคั่ว พริกข้าวคั่ว
ซั่วสดๆ
ใส่เบิดเลยเนาะ คือเขาตำบักยมนี่นะเนาะ
กินส้มหมากข้อ เก็บมาจากต้นสดๆ เลยเด้นี่พี่น้อง
สดๆ เลยพี่น้อง เนื้อก็หลายๆ
เนื้อหลาย หมากน้อยอยู่พี่น้อง เนื้อหลายหมากข้อนี่
แซ่บๆ สุกอิ่มขนาดพี่น้อง ในจนดำเลย น่าสิสดเด้อบ่
โอ้ ทางนั้นสิสด สนุกสด สดเลย
แล้วก็ไปปลูกต่อ เริ่มอืดแล้ว <laughs> พอพอ เดี๋ยวค่อยลงไปลกใส่อยู่
กินพี่น้อง กิน กินส้ม
หอยดาวท้องโยกผู้บ่ เอาหอยดาวคือมันไม่ได้กินน้ำเลย
หลังจากกินสมแล้วพี่น้อง กินข้าวแล้ว
เรื่อยกับพี่หายมันเอามาตกเอามาตกแน่คุณหนู
ลงต่อตอนแรง แดดเอ้าตอนแรงเนี่ย
เออกูไปชี้มึงมึงจะมาเปลี่ยนกูสวยจะได้มาหู
สาวนก
อาสิชี้มาบ่
บาดแล้วบาดแล้ว
บาทแล้วย่ามได้กูบาทนี่กูได้กินบาทนี่หนกเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
กูลอกก็ข้างกระไต นกแหละ
ดำนาแรง
แล้วมันไปอยู่เพื่อนเฉยไปเลย เพื่อดำหน้าแสดงแล้วมึงไม่ได้กินดอก
ครับสี
กูไปอยู่นี่
ดำนาแข่งกันมึงดูไผสิไว
ค่ะเอ้ยมันบอกกินแกงขามน่ะ ได้ เอาพ่งคาดได้ เออกูคาดไว้นี่ก็ยังลายอยู่ได้
ยามมาแรงวิเวลาน้อยได้
แวบแวบแวบข้าวเดียวคำได้หล่ะเอ้ย
เวลามันบ่ได้หลายได้ เร่งมือเร่งมือแบบแป๊บ
จะขี้เล่งได้ลำกันยากยากครับไป ฮะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องปลาลุง
เร่ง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 ทำเลย
เนี่ย
เมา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  มีแต่ใช้ไว้รถแข่งอย่าเพิ่มคาดเขาคาดไว้มันดับมือมดดอกนี่ยังซ้ำให้พวกไง
นี่เด้ แต่เขามัน
ไหวแข่งกันแล้วแต่ละเฮาได้ดำเอง บ่จ่ายค่าแรงงานใด
โอ้ยบ่จ่ายก็แล้วแต่แล้วจ่ายก็อยากก็ติดกะเขาจ่ายใจเขาก็มาถึงมือเดียวนี่แล้ว
บ่มีเงินจ่ายติดหนี้เมีย บ่ได้คืดดอก ทางสิเว้า มามือเดียวก็มาบ่ได้จ่ายในบ้านนี่ก็ยังมาเอาเช้านี่ เพราะว่าเส้นเมียน เงินบ่ทันมี
ดำนาติดหนี
ดำหน้าติดหนี
ถาเอาเขาเคี้ยวเด้อสาวเขา
โอ้ยบ่อยากได้แล้วข้าวเคี้ยวอยากได้ข้าวสุกแล้ว
<laughs>
เขาเคี้ยวมันกินไม่ได้เนาะ
เออข้าวเคี้ยวมันเอาบ่ได้ดอกข้าวสุกซะ
มัน บ่แม่นข้าวใบเตยเด้อ
สนุกถาเอาเขาสุกมันสาวเขาถาเอาเขาเขียว
ปะดาวลงมาเด้อปะ
ก็ มาแสงขาดแล้วพอ
โอ้ย
อย่าเพิ่งคาด ไปตกตะลุกบอกฮะตกซะ
คุณมาไปอยู่ที่เล่น ทำงาน เดี๋ยวอยู่ไอ้ที่แล้วใคร มีการเที่ยงกัน ก็เอาเข้าตรงหน้าอันนี้แหละแบบนี้เบิดเลยเขา
ดำนาได้จักไฮ่มื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หาก็ได้ห้าไฮ่ ไฮ่ที่หกพี่น้อง
ขาดแล้วบาดดำกล้าแดงกล้าหัวงอก
บ่าวแสงขับรถไถลงมา ไฮ่ใดบ่มีน้ำก็สูบขึ้นพี่น้อง นี่ อันนี้ดำแล้วแล้วพี่น้อง น้ำเต็มเลยพี่น้อง
เพื่อสิแล้วท่งนี่ ยังอีกท่งนะแฮงกะใหญ่กว่าท่งนี่ซ้ำ แฮงกะหลายเงา
แถมมันคนผัดดำเนาะ ช่วงนั้นเนาะ หาคนกะบ่ได้เนาะ
เหลือสองคนกับบักแพงแล้ว บักหนึ่งก็เลี้ยงควายแล้ว งอมแงมงอมแงม ออกกะเผาหน้าถุงปี้กับควายเถิกแล้วบาด ตายแล้วยายอ้วน เหลือสิเละ
ดำนาแลง
นกแล้วนะ
มึงน่ะสิแล้วก่อน กูสิแล้ว ผูกคอมึงแก่เมื่อส่งบ้านละโมงแล้ว
ดำพี่น้อง ดำบ่ได้ถี่ปานใด ดำห่างๆ
กลับมาแล้วก็มา อู้ บ่ บ่ ป้าเอ้ย ย่างทงนี่เด้ ทำแล้วมึงก็ยังย่างเขาเมือบ้านละโมง ตื่นเมียออกมา มึงก็ยังออก เอาอยู่บ้านเนาะ
ย่าง 200 ไกล
บ่ เอาแล้วแต่หัวปีอยู่แล้วเขาอีทองมีปีกายนี่ก็ได้เข้าแล้ว
เออเขามันสิแล้วก่อนเด้อป้า แล้วก่อนทำก็หักก็ไปสอยเจ้าเก่าหั่นแหละ
จองเขาเอาบุเนี่ย จองอีทองมีเนี่ย
มีแต่เจ้าเลยสิแล้วก่อนห้าจ้าจ้า
โอ
ท้อง้มี
บ่มีดอก
ท้องมีกับพัวมันหาปลากันนี่นี่
พี่น้องมาได้จบคลิปก่อนพี่น้องดำนาแรงกันเด้อมาดำนาใส่บ่าวแพงนะพี่น้อง สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคน